ที่กรมทหารราบที่ 4 ค่ายจิรประวัติจังหวัดนครสวรรค์พลเอกสิทธิพรมุกสิกสินรองปลัดกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะ เดินทางมาตรวจเยี่ยมการฝึกภาคสนาม FTX การฝึกระดมสรรพกำลังเพื่อการทหาร โดยมีนายชุมพิษเดชรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยหน่วยงานและมีการบูรณาการร่วมกับทหารตำรวจและรัฐวิสาหกิจทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเข้าร่วมการฝึก โดยในการฝึกภาคสนามเพื่อซักซ้อมการระดมทรัพยากรจากหน่วยประสานงานหลักในการสนับสนุนงานระดมสรรพกำลังในภาวะวิกฤตตามแผนปฏิบัติของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยดำเนินการฝึกระดมทรัพยากรจำนวน 10 ด้านประกอบด้วย 1 ด้านกำลังพล 2 ด้านอาหาร 3 ด้านน้ำ 4 ด้านการคมนาคม 5 ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร 6 ด้านการแพทย์และสาธารณสุข 7 ด้านอุตสาหกรรมและปัจจัยการผลิต 8 ด้านเชื้อเพลิงและพลังงาน 9 ด้านประชาสัมพันธ์ และ 10 ด้านสิ่งอำนวยความสะดวกและอื่นๆ โดยการฝึกภาคสนามในครั้งนี้เป็นการจำลองการปฏิบัติของศูนย์ระดมสรรพกำลังส่วนหน้าร่วมกับทหารในพื้นที่และฝ่ายพลเรือน ทั้งนี้กรมประชาสัมพันธ์ในฐานะหน่วยประสานงานหลักรับผิดชอบด้านการประชาสัมพันธ์ครอบคลุมถึงการเตรียมการจัดสรรและดำเนินการเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ โดยได้ตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสารร่วม JIC ซึ่งทำหน้าที่บริหารข้อมูลข่าวสารตามระดับความรุนแรงได้แก่ระดับจังหวัดระดับเขตและส่วนกลาง โดยสามารถติดต่อประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้อย่างมีประสิทธิภาพตลอดจนการประสานการทำงานร่วมกันระหว่างศูนย์ต่างๆเพื่อตอบสนองความต้องการภารกิจด้านความมั่นคงของชาติสอดคล้องตามแผนเตรียมพร้อมแห่งชาติและแผนบริหารวิกฤตการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ